สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงการเลือกตั้งไทยที่กำลังจะมาถึงนะครับ แต่เราจะมาดูกันผ่านคำเพียงคำเดียวเท่านั้นครับ เป็นคำที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของประเทศได้เลย
เอาละครับ แล้วคำนั้นคือคำว่าอะไร อืม เพื่อที่จะหาคำตอบเนี่ย เราต้องลองไปดูก่อนครับว่าพรรคการเมืองใหญ่ ๆ แต่ละพรรคเนี่ย เขากำลังพยายามจะบอกอะไรกับประชาชน กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เริ่มกันที่พรรคแกนนำรัฐบาลปัจจุบันก่อนเลยนะครับ ภูมิใจไทย เขามากับสโลแกนที่ว่าพูดแล้วทำ plus คือเน้นเลยว่าที่เคยพูดไว้ได้ทำไปแล้ว แล้วก็จะทำเพิ่มให้อีก
ขยับมาดูที่พรรคใหญ่อีกพรรคหนึ่งนะคะ เพื่อไทย คราวนี้เขาบอกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสไทยทำได้จริง คือเน้นไปเลยว่าเฮ้ยที่พูดเนี่ยมันทำได้นะ มันเป็นไปได้จริง ๆ
และสุดท้ายครับพรรคประชาชน สโลแกนของเขาคือ มีเราไม่มีเทา โหอันนี้มาในแนวที่แตกต่างเลย คือกรอบของเขาเนี่ยคือการกำจัดปัญหา
สังเกตไหมครับว่า เบื้องหลังสโลแกนทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีคำคำหนึ่งซ่อนอยู่ ก็คือคำว่าทำนั่นเองครับ ทุกพรรคพูดถึงการกระทำหมดเลย แต่การทำความเข้าใจความหมายของคำว่าทำที่แต่ละพรรคใช้เนี่ย โอ้โห มันจะเปิดให้เราเห็นยุทธศาสตร์ทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เลยครับ
ทีนี้คำถามก็คือ แล้วทำไมคำว่าทำคำเดียวเนี่ยมันถึงได้สำคัญขนาดนี้ เอ่อ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้เนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูภาพรวมการเมืองไทยกันสักนิดหนึ่งครับ ว่าอะไรที่ทำให้คำนี้มันทรงพลังขึ้นมา
คือต้องยอมรับนะครับว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเราเจอกับความขัดแย้งทางการเมืองที่มันยืดเยื้อยาวนานมากๆไหนจะปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องหนี้ครัวเรือน ความเหลื่อมล้ำต่างๆ พอเจอแบบนี้ซ้ำๆเข้าไปเนี่ยมันก็เกิดเป็นความเหนื่อยล้าครับ อารมณ์ของคนในสังคมก็เลยเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลย ปรากฏการณ์นี้นักวิเคราะห์เขาเรียกว่า ลัทธิปฏิบัติยม หรือ pragmatism ครับ พูดง่ายๆ ก็คือ คนเริ่มเบื่อแล้วกับคำพูดสวยๆ อุดมการณ์ที่ฟังดูดีแต่มันกินไม่ได้ มันจับต้องไม่ได้ ตอนนี้คนอยากเห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม อยากเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้จริง ๆ มากกว่า
เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญในใจของผู้คนเนี่ยมันเลยเปลี่ยนไปครับ จากที่เคยถามว่าพรรคนี้เชื่อในอะไร ตอนนี้มันกลายเป็น แล้วพรรคนี้จะทำอะไรให้เราได้บ้าง ความสามารถในการทำให้เห็นผลเนี่ยก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในสนามการเมืองไปโดยปริยายครับ
เอาละครับ ในเมื่อโจทย์มันเป็นแบบนี้ เรามาดูกันดีกว่า ว่าสามพรรคการเมืองหลัก เขาตอบโจทย์เรื่องการลงมือทำที่ว่านี้กันยังไงบ้าง คือแต่ละพรรคเนี่ยเขาก็ตีความคำว่าทำแตกต่างกันไปหมดเลยนะครับ อย่างภูมิใจไทย การทำของเขาคือการทำงานให้เสร็จสำหรับเพื่อไทย การทำคือการแสดงความสามารถ ส่วนพรรคประชาชน การทำคือการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป แต่ละพรรคมีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันชัดเจนเลย เพื่อจะเข้าถึงกลุ่มผู้ลงคะแนนที่ต่างกันไปครับ
ทีนี้ล่ะครับ คือส่วนที่น่าสนใจมากๆ เราจะมาผ่าคำว่าทำของแต่ละพรรคกันดูเลย ว่าจริงๆ แล้วความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ย มันต่างกันคนละขั้วเลยครับ
เริ่มที่ภูมิใจไทยก่อนนะครับ การทำของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนเออข้อตกลงที่ทำสำเร็จไปแล้วครับ คือเขาบอกว่าพูดแล้วคือเคยสัญญาไว้นะ แล้วก็ทำคือทำสัญญานั้นสำเร็จไปแล้วในอดีต แล้วก็จะมี plus คือจะทำเพิ่มให้อีก มันคือการเอาผลงานที่จับต้องได้อย่างถนน โรงพยาบาลที่เคยทำสำเร็จมาแล้ว มาเป็นหลักประกันแล้วบอกว่า เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มให้คุณอีกนะ
ตัดภาพมาที่เพื่อไทยนะครับ อันเนี้ยเป็นการปรับยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมาก คือถ้าใครจำได้เนี่ย สโลแกนเดิมของเขาคือ คิดใหม่ทำใหม่ ซึ่งจะเน้นเรื่องวิสัยทัศน์ ความเป็นผู้นำทางความคิด แต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนมาเป็นทำได้จริง การเปลี่ยนครั้งเนี้ยมันเหมือนเป็นการยอมรับไกลๆครับว่า ที่ผ่านมาอาจจะมีความเชื่อมั่นสั่นคลอน ครั้งเนี้ยเลยต้องกลับมาเน้นย้ำว่า นโยบายใหญ่ ๆ ที่เราพูดถึงเนี่ย มันทำได้นะ มันเป็นจริงได้ ไม่ใช่แค่ฝันกลางวัน
ส่วนพรรคประชาชนนี่โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ คือการทำของเขาเนี่ย มันไม่ใช่การสร้างอะไรใหม่ขึ้นมา แต่เป็นการกำจัดสิ่งเก่าๆ ที่ไม่ดีออกไป
แล้วสิ่งที่เขาจะกำจัดก็คือสิ่งที่เรียกว่าสีเทาครับคำว่าสีเทานี่มันเป็นคำที่ครอบคลุมปัญหาทุกอย่างในสังคมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์รัปชัน ธุรกิจผิดกฎหมาย อย่างพนันออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไปจนถึงปัญหาระดับโครงสร้างอย่างระบบอุปถัมภ์ระบบเส้นสายที่มันฝังรากลึกอยู่
ซึ่งมันสะท้อนยุทธศาสตร์ของเขาได้ชัดเจนมากๆครับสำหรับพรรคนี้การทำที่สำคัญที่สุดก็คือการไม่ทำหรือการกำจัดนี่แหละ คือต้องรื้อต้องล้างบางไอ้ระบบสีเทาๆนี่ออกไปก่อน เพื่อที่จะสร้างความยุติธรรมขึ้นมาใหม่ได้
พอเราเอาทั้ง สามพรรคมาวางเทียบกันแบบนี้ โอ้โห ความแตกต่างมันชัดเจนขึ้นมากๆเลยครับ จะเห็นเลยว่ารูปแบบการทำเนี่ยมันคนละแบบ ภูมิใจไทยเป็นเชิงแลกเปลี่ยน เพื่อไทยเป็นเชิงบริหารจัดการ ส่วนประชาชนเป็นเชิงศีลธรรม เชิงโครงสร้าง เป้าหมายก็ต่างกัน เวลาที่โฟกัสก็ต่างกัน ไปจนถึงที่มาของความเชื่อมั่นก็คนละอย่างเลยครับ คนหนึงบอกดูซิว่าฉันสร้างอะไร อีกคนบอกเชื่อในความเชี่ยวชาญของฉัน และอีกคนบอกเชื่อในความซื่อตรงของฉัน
แล้วการที่ทุกพรรคการเมืองหันมาโฟกัสที่คำว่าทำกันอย่างเข้มข้นขนาดนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของการเมืองไทยบ้างครับ มันเป็นสัญญาณครับว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า ลัทธิปฏิบัตินิยมขั้นสุด หรือ Hyper Pragmatism คือเป็นยุคที่อุดมการณ์สวยหรูอาจจะมีความสำคัญน้อยลง แต่การแข่งขันมันจะไปวัดกันที่ว่า ใครส่งมอบผลงานที่จับต้องได้จริง ได้เร็วกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้ มันเลยไม่ใช่แค่การเลือกพรรคการเมืองแล้วล่ะครับ แต่มันคือการเลือกว่า ณเวลานี้ประเทศไทยต้องการการกระทำแบบไหนมากที่สุด สุดท้ายมันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ครับ ซึ่งคำตอบจะอยู่ในวันเลือกตั้ง ว่าระหว่างการทำเชิงแลกเปลี่ยน การทำเชิงบริหารจัดการ หรือการทำเชิงศีลธรรม การกระทำแบบไหนกันแน่ที่จะได้รับชัยชนะ และเป็นสิ่งที่ประเทศที่กำลังอยู่บนทางแพร่งแห่งนี้ต้องการมากที่สุด